สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะทุกคน คูเปอร์ไม่ค่อยสบายนะทุกคนอ้วก เมื่อคืนสงสัยอยู่ข้างนอกนาน แล้วก็กินอะไรข้างนอกหรือเปล่าไม่รู้ เวลาแบบไม่สบายเนี่ยเขาจะอยู่กับวันแบบไม่ห่างเลยนะคะทุกคน You have to be healthy baby. Mommy love you. You ต้องอยู่กับ mommy นานๆนะ เข้าใจไหม บอกหลายครั้งนะว่าไม่ให้กินอะไรข้างนอก คูเปอร์ก็ยังกินอยู่นะ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องไง โอเค วันนี้มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นิดหนึ่งนะคะ คูเปอร์อาจจะมาทักทายนิดหนึ่งนะทุกคน วันนี้วันก็มาพร้อมกับดอกไม้สวยๆจากสวนวันนะคะ อันนี้วันทำเองนะคะ มันออกเยอะนะคะ ก็เอามาทำแจกกันจะได้สดชื่นในการทำคลิปวิดีโอนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันแล้วก็คูเปอร์เนาะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพค่ะ โอเค เราวันนี้มาในเรื่องของประกันสังคม นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อด้วย เรื่องของการหาคู่ทางเว็บไซต์นะคะ ที่ เดี๋ยวนะคะมันดู ที่อันตรายที่สุดนะคะ เขาแสดง แผนที่นะคะ เกี่ยวกับรัฐที่อันตรายที่สุดสำหรับการหาคู่ทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน มาพูดถึงสิทธิประโยชน์ประกันสังคมสำหรับคู่สมรสนะคะ เขาบอก สาม สิ่งที่คู่สมรสที่เกษียณอายุแล้วควรรู้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จริงๆมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูนะคะ คำถามพี่เขาถามมาเมื่อ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับประกันสังคม เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าเขารับเงินโซเชียลของสามีแล้วนะคะ เมื่ออายุ หกสิบสอง แต่ถ้าสามีเสียเสียไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถรับโซเชียลเปลี่ยนวงเงินใหม่ของสามีได้ไหมนะคะ อันนี้วันก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมาพูดในคลิปนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันไหม แต่วันว่า เกี่ยวนะคะทุกคน แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็แบบมาแนะนำนะคะ ให้เอา มรณบัตรนะคะ ที่ที่ใบเสียชีวิตนะคะ ไปแจ้งที่ socialsecurity Office นะคะ ใกล้บ้าน พี่เขาบอกงั้นแล้วก็ถามเขาได้เลย เพราะยังไงเราก็ต้องแจ้งเขาอยู่ดี อันนี้ถูกต้องนะคะ ที่จริงจริงๆ ถ้ามีคำถามแบบ ข้อข้องใจหรืออะไรเงี้ย เข้าไปที่ socialsecurity Office นะคะ ใกล้บ้านเราเขาใจดีอย่างที่วันพูดได้หลายครั้งนะคะ ไปถามเขาได้เลยนะคะว่าทำอะไรยังไงนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนเขาก็จะให้เหตุผลนะคะ แต่วันก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องนี้ จริงๆแล้ววันเคยอ่านอ่า article แล้วก็ข้อมูล ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นานแล้วนะคะ เขาพูดถึงเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของ คู่สมรสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ เขาบอกว่าการทราบรายละเอียดของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมที่สำคัญเนี้ยอาจช่วยเพิ่มรายได้หลังเกษียณอายุของคุณได้นะคะ คู่สามีภรรยาที่ต้อง การเพิ่มผลประโยชน์ประกันสังคมให้สูงสุด มักต้องพิจารณาถึงคุณค่าของผลประโยชน์ของคู่สมรสนะคะในการตัดสินใจขอรับเงิน ผลประโยชน์ของคู่สมรสอาจช่วยเพิ่มรายได้ของครัวเรือนนะคะ โดยรวมเมื่อเกษียณอายุ แต่กฎเกณฑ์และ ความซับซ้อนของโปรแกรมเนี่ยจะเพิ่มปัจจัยสำคัญบางประการให้กับคู่สมรสแต่ละคนควรขอรับเงินประกันสังคมเมื่อใดนะคะ หากคุณต้องการใช้ประโยชน์สูงสุดจากประกันสังคมของคู่สมรสของคุณนะคะ ต่อไปนี้คือสิ่ง สามประการที่คู่สามีภรรยาที่เกษียณอายุแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคู่ควรจะรู้นะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ใครมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์สำหรับคู่สมรสนะคะ มาดูกัน สิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือคุณจะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์สำหรับคู่สมรสได้ก็ต่อเมื่อคุณแต่งงานแล้วนะคะ วงเล็บนะคะ หรือเคยแต่งงานแล้ว ก็คือสภาพแพ่งแล้วก็ความร่วมมือในครอบครัวความสัมพันธ์ทางกฎหมายที่ ไม่ใช่การสมรส อาจนับรวมสำหรับคู่ อย่างเช่น รักเพศเดียวกันบางคู่ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อกำหนดเพิ่มเติมอีกบางประการนะคะ ผู้รับผลประโยชน์ที่เป็นคู่สมรสจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ มีอายุอย่างน้อย หกสิบสอง ปี หรือมีบุตรที่เข้าข่ายอยู่ในความดูแลนะคะ บุตรที่เข้าข่ายคือบุตรของคู่สมรสที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปี หรือผู้ที่ได้รับสิทธิประโยชน์ ทุพพลภาพจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ แล้วก็แต่งงานแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปี แต่คุณจะเป็นพ่อแม่ของบุตรของคู่สมรสหรืออีกทางหนึ่ง คู่สมรสที่หย่าร้างกันจะต้องแต่งงานมาแล้วอย่างน้อย สิบ ปีนะคะ แล้วก็ ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์เกษียณจากประกันสังคมที่สูงขึ้นตามผลงานของตนเองนะคะ ตราบใดที่คุณตรงตาม เกณฑ์ทั้งหมดข้างต้นนะ คุณสามารถสมัครขอรับสิทธิ ประโยชน์สำหรับคู่สมรสได้นะคะ อันดับที่สอง ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเนี่ยจะมากเพียงใดนะคะ ก็ มาดูกัน คำตอบง่ายๆก็คือคู่สมรสมีสิทธิ์ได้รับเงินประกัน หลักของคู่สมรสสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินประกันหลักก็คือผลประโยชน์ที่คนงานจะได้รับหากเริ่มรับผลประโยชน์เมื่ออายุเกษียณเต็มที่นะคะ ก็คือ full retirement age นะคะ อายุเกษียณเต็มจำนวนก็คือเต็มที่นี่ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่าง หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ผู้ที่เกิด เดี๋ยวนะคะ ก็ผู้ที่เกิด ในปีพศ หรือคศระหว่างหนึ่งเก้าสี่สามถึงหนึ่งเก้าห้าสี่นะคะ จะถึงอายุเกษียณเต็มที่หรือ full retirement age เนี่ยก็คืออายุหกสิบหกปีโดยอายุเกษียณจะเพิ่มขึ้นสองเดือนในแต่ละปี ที่เกิดหลังปีพศ หนึ่งเก้าห้าสี่ นะคะ จนกระทั่งถึงอายุหกสิบเจ็ดปี แล้วก็สำหรับผู้ที่เกิดในปีพศ หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วก็เป็นต้นไปหรือหลังจากนั้นนะคะคุณก็จะได้รับ เงินบำนาญส่วนบุคคล พี ไอ เอ พี ไอ เอ คืออะไรทุกคน พี ไอ เอ ก็คือ Primary Insurance Amount นะคะก็เป็นคำย่อนะคะของคู่สมรสสูงสุดเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะหากคุณรอจนถึงอายุเกษียณเต็มจำนวน หากคุณเรียกร้องก่อนกำหนดคุณจะได้รับเงินน้อยลงที่สำคัญสิทธิประโยชน์สำหรับคู่สมรสของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคู่สมรสของคุณเรียกร้องสิทธิประโยชน์เมื่อใด นอกจากนี้จะไม่มีเครดิตเกษียณอายุล่าช้าหากคุณรอจนเกินอายุ เกษียณเต็มจำนวนเพื่อเรียกร้องสิทธิประโยชน์สำหรับคู่สมรสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตารางนะคะ สำหรับ การเรียกร้องก่อนกำหนดจะส่งผลต่อ ผลประโยชน์ของคู่สมรสสำหรับผู้ที่มีอายุเกษียณเต็มที่หกสิบเจ็ดปีนะคะ ก็จะเป็นการอ้างในตัวอย่างนะคะการเคลมอายุนะคะการอ้างอายุที่จะเคลมนะคะถ้าหกสิบสองเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของคู่สมรสที่จะได้รับก็คือ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าคุณเคลมตอนอายุหกสิบสามผลประโยชน์ที่จะได้รับของคู่สมรสก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หกสิบสี่ก็ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าก็ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบหก สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเคลมตอนอายุหกสิบเจ็ดนะคะก็จะได้รับของคู่สมรสเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็เขาอ้างตามตารางนะคะ ก็ดังจะเห็นนะคะการเรียกร้องสิทธิประโยชน์ล่วงหน้านะคะอาจส่งผลให้ผลประโยชน์รายเดือนที่คุณได้รับลดลงอย่างมากนะคะผลกระทบของการเรียกร้องสิทธิประโยชน์สำหรับคู่สมรสล่วงหน้าจะยิ่งมากกว่าผลกระทบของการเรียกร้องสิทธิประโยชน์ของตนเองล่วงหน้านะคะ โปรดจำไว้เขาบอกว่าอย่างเงี้ยนะคะในกรณีส่วนใหญ่นะคะคุณไม่สามารถ ขอรับสิทธิประโยชน์ของคู่สมรสก่อนกำหนดแล้วจึงเปลี่ยนไปขอรับสิทธิประโยชน์ส่วนบุคคล เมื่อถึงอายุเกษียณเต็มจำนวนหรือในภายหลังได้นะคะ เมื่อคุณขอรับสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่ง คุณก็ขอรับทั้งสองอย่าง และรัฐบาลเขาก็จะส่งสิทธิประโยชน์สูงสุดที่คุณมีสิทธิ์ได้รับให้กับคุณ อันหมายความว่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ อ่าเราเกษียณอายุตามปกติใช่ไหม แล้วก็คุณขอ สิทธิประโยชน์นะคะ ล่วงหน้า คุณขอสองอย่างแต่เขาจะให้คุณแค่อย่างเดียว คือ อ่าอย่างที่คุณจะได้รับมากที่สุดนะคะ ได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดนะคะ อย่างอันดับแรกถ้าเกิดคุณจะเกษียณอายุตอน หกสิบสอง แล้วก็คุณไปขอ อ่าของสามีด้วยอย่างเงี้ย เขาก็จะให้ อ่าพิจารณานะคะว่าอันไหนควรจะ ให้ เขาไม่ได้ให้ทั้งสองอย่างนะทุกคน เขาจะให้อย่างเดียวที่คุณได้รับสูงสุดนะคะ อย่างถ้าคุณจะเกษียณตอน หกสิบสอง แล้วเงินเกษียณคุณที่จะได้รับของตัวเองเนี่ย สมมตินะคะอยู่ ห้าร้อย นะคะ แล้วก็คุณสมัครของสามีนะคะ เพื่อจะรับของสามีเนี่ย ถ้าเกิดว่าของสามี เขาดูแล้ว ได้ประมาณ หกร้อย เขาก็จะให้คุณตัวที่คุณได้รับสูงสุดก็คือ หกร้อย นะคะ แต่ ห้าร้อย ของคุณเองนะจะไม่ได้รับนะคะ อันนี้พอจะเข้าใจนะคะทุกคน เขาไม่ได้ให้ทั้งสองอย่างนะคะ ห้าร้อย กับ หกร้อย เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญไม่ใช่นะคะ ให้แค่อย่างเดียวนะคะ อันนี้เนาะ ก็ อันดับที่สามนะคะ ก็มีกรณีพิเศษที่ต้องพิจารณานะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้มาดูกันนะคะ มีสามกรณีพิเศษที่ต้องพิจารณาเมื่อพูดถึงผลประโยชน์สำหรับคู่สมรสนะคะ กรณีแรกนะคะก็คือเมื่อคุณหย่าร้างหากคุณแต่งงานกับใครสักคนมาอย่างน้อย สิบ ปีนะคะ คุณมีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิประโยชน์ของคู่สมรสโดยพิจารณาจากบันทึกรายได้ของคู่สมรสตราบใดที่คุณไม่แต่งงานใหม่ก่อนอายุ หกสิบ ปีนะคะ นอกจากนี้นะคะคู่สมรสที่หย่าร้างไม่จำเป็นต้องรอให้อดีตคู่สมรสเรียกร้องประกันสังคมก่อน จึงจะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ของคู่สมรสนะคะ กรณีที่สอง คือ หากคุณดูแลบุตรของคู่สมรสที่เข้าข่ายในกรณีนั้น คุณสามารถเรียกร้องได้ทันทีที่คู่สมรสของคุณเกษียณอายุโดยไม่มีค่าปรับลดลงนะคะ แม้ว่าคุณจะมีอายุน้อยกว่า หกสิบสอง ปี นอกจากนี้นะคะ คุณสามารถสมัครสวัสดิการ คู่สมรสในกรณีนี้ได้โดยไม่ต้องสมัครสวัสดิการส่วนตัวด้วย ซึ่งจะทำให้คุณสามารถให้สวัสดิการส่วนตัวของคุณเติบโตมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป แล้วก็เรียกร้องในภายหลังได้นะคะ กรณีสุดท้ายนะคะ คือการ กรณีสุดท้ายคือ กรณีของ ผู้เป็นม่ายผู้ชายที่เป็นม่ายอะไรประมาณนี้นะคะ หากคู่สมรสของคุณเสียชีวิต อันนี้นะคะคุณอาจมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการสำหรับผู้รอดชีวิตแทนสวัสดิการสำหรับคู่สมรส สวัสดิการสำหรับผู้รอดชีวิตอาจมีมูลค่าเท่ากับที่คู่สมรสของคุณได้รับหรือจะได้รับจากประกันสังคม คุณสามารถขอรับสิทธิประโยชน์สำหรับผู้รอดชีวิตได้ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปี แต่จะต้องเสียเงินจำนวนเต็มจำนวนที่คุณจะได้รับเมื่อถึงอายุเกษียณ อย่างไรก็ตามสิทธิประโยชน์ดังกล่าวจะได้รับการยกเว้นจากกฎเกณฑ์ที่กำหนดให้คุณต้องยื่นคำร้องขอสิทธิประโยชน์ของคู่สมรสและก็ส่วนบุคคลในเวลาเดียวกัน ดังนั้น คุณจึงสามารถขอรับสิทธิประโยชน์หนึ่งรายการในขณะที่ปล่อยให้รายการอื่นเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปเปลี่ยนรายการในภายหลังได้ อันนี้นะคะพี่ที่เขาถามมานี่ก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือพี่เขาบอกว่า เรารับ โซเชียลของสามีแล้วเมื่ออายุ หกสิบสอง แต่สามีเสีย เสียไปแล้วนะคะ แล้วก็สามารถรับโซเชียลเปลี่ยนวงเงินใหม่ของสามีได้ไหม อันนี้ เท่าที่อ่านดูอันนี้นะคะ คิดว่าเปลี่ยนได้ในภายหลังเพื่อจะได้มี รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ทุกคน ที่ที่วันอ่านไปเมื่อกี้นะคะ เปลี่ยนรายการไหนในภายหลังได้นะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ อยากให้เข้าไปที่ socialsecurity Office นะคะ เพื่อมั่นใจสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ อย่างวันก็เอาข้อมูลจาก article ที่เขาลงนะคะ เราก็เอามา ทำความเข้าใจแบบ เขาเรียกอะไรนะ พื้นฐานนะนะคะ แต่ที่แนะนำที่ดีที่สุดก็คือเข้าไปที่ออฟฟิศเขานะคะ แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ได้เลย คุณก็จะได้รับคำตอบแบบ ถูกต้องแม่นยำที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะคะ พูดถึงความซับซ้อนเหล่านี้นะคะ อาจทำให้การตัดสินใจทางการเงินที่ยากลำบากอยู่แล้วนะคะ ต้องยุ่งยากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ อย่าลืมหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับเรียกร้องค่าสินไหมค่าทดแทนกับคู่สมรสของคุณ แล้วก็ไปปรึกษา ที่ปรึกษาทางเงินเพื่อ เขาเรียกอะไร จะได้รู้ว่าอะไรควรทำ วิธีไหนที่ดีที่สุดสำหรับ ครอบครัวของ ของเรานะคะ ที่จะ ขอรับเงินอะไรประมาณนี้ แต่ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ ออฟฟิศนะคะ socialsecurity Office นะคะ ใกล้ๆบ้านอย่างที่พี่เขาแนะนำนะ อันนั้นก็ถูกต้องนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ ให้ความรู้แนะนำใต้คลิปวิดีโอ คนไหนที่มีความรู้เพิ่มเติมนะคะ น่าจะเขียนแนะนำใต้คลิปวันได้นะคะ อันนี้ ก็ช่วยๆกันไปนะคะ บางทีเราก็ บาง คนบ้านเราเนาะยังบางทีเราก็ไม่กล้าไปถามเจ้าหน้าที่มาก รู้พื้นฐานไว้อย่างที่วัน เอา article มาอ่านให้ฟังนะคะ ก็เป็นพื้นฐานเผื่อไปถามเขาเนี่ยเราจะได้เข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ โอเค มาดูในเรื่องของอ่าเขามีการแสดงรัฐที่อันตรายที่สุดสำหรับการหาคู่ทางออนไลน์นะคะ อันนี้ก็ <laughs> ไม่เกี่ยวกับ ประกันสังคมของเรานะคะ ฟลอริดาแล้วก็จอร์เจียนะคะเป็นหนึ่งในรัฐที่ปลอดภัยน้อยที่สุดสำหรับการหาคู่ทางออนไลน์ ตามผลการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้นะคะ การหาคู่ทางออนไลน์นะคะเป็นช่องทางที่นิยม ใช้กันตอนนี้นะคะ แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่มากนะคะ เขาก็ได้จัดทำแผนที่รัฐที่ปลอดภัยแล้วก็อันตรายที่สุดสำหรับผู้ที่ใช้บริการหาคู่ทางออนไลน์ โดยอ้างอิงจากข้อมูลของอ่า Privacy Journal นะคะ เป็นเว็บไซต์รีวิว ได้ใช้ปัจจัยต่างๆ ก็อย่างเช่นการหลอกลวงทางความรักนะคะ การขโมยข้อมูล ประจำตัว การเผชิญหน้ากับผู้กระทำความผิดทางเพศที่ลงทะเบียนไว้ แล้วก็มีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีการ พูดถึงอาชญากรรมรุนแรง ก็จัดอันดับทั้งหมด ห้าสิบ รัฐนะคะ ผลการศึกษานะคะก็เผยให้เห็นว่าความปลอดภัยของการหาคู่ทางออนไลน์ ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากสถานที่นัดเดทนะคะ ไม่ไม่ใช่แค่เพียงความสัมพันธ์ระหว่างคนเท่านั้นนะคะ ก็ห้ารัฐนะคะที่อันตรายที่สุดสำหรับการหาคู่ทางออนไลน์นะคะหนึ่งเนวาดานะคะ เนวาดาในการจัดอันดับที่สูงนี้มาจากตำแหน่งที่สองในเรื่องของการหลอกลวงความรักแล้วก็ปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการขโมยข้อมูลประจำตัวแล้วก็การฉ้อโกงนะคะ ชื่อเสียงของรัฐ ซิลเวอร์นะคะในฐานะ แห่งรวมการหลอกลวงนั้นไม่ได้มีแต่คาสิโนเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นสถานที่ที่เสี่ยงสำหรับผู้ที่ต้องการหาคู่ทางออนไลน์อีกด้วยนะคะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะ阿拉斯ก้านะคะ รัฐที่อันตรายเป็นอันดับสองสำหรับการหาคู่ทางออนไลน์ รัฐนี้ติดอันดับสูงในด้านอาชญากรรมรุนแรงแล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ โดยมีผู้กระทำความผิดทางเพศที่ลงทะเบียนไว้เป็นจำนวนมากนะคะ ปัจจุบันเหล่านี้ปัจจัยเหล่านี้นะคะส่งผลต่อความเสี่ยงโดยรวมนะคะ อันดับที่สามนะคะจอร์เจีย จอร์เจียเนี่ยอยู่ในอันดับที่สามเนื่องจาก อัตราการโจรกรรมข้อมูลประจำตัวแล้วก็การฉ้อโกงที่สูงในประเทศ แม้ว่าจะมีอัตราการหลอกลวง ทางความรักค่อนข้างต่ำ แต่การเกิดอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่สูงในรัฐนี้ทำให้เป็นสภาพแวดล้อมที่อันตรายสำหรับผู้ที่กำลังแสวงหาความรักทางออนไลน์นะคะ สี่ ฟลอริดานะคะรัฐนี้อยู่ในอันดับต่ำเนื่องจากอัตราการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวแล้วก็การฉ้อโกงสูง แม้ว่ารัฐนี้จะมีโอกาสที่ดีกว่าเล็กน้อยในแง่ของอาชญากรรมรุนแรงและการ มีผู้กระทำความผิดทางเพศ แต่ความเสี่ยงที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการหาคู่ทางออนไลน์ก็ยังมีความสำคัญอยู่นะคะ อันดับที่ห้านะคะ รัฐอาริโซนานะคะ ประชาชนต้องเผชิญกับการหลอกลวง ทางความรักในอัตราสูงสุดในประเทศนะคะ นอกจากนี้รัฐยังมีประสบปัญหาทางเรื่องอัตราการติดโรคหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็ฉ้อโกงที่สูงนะคะทำให้เป็นสภาพแวดล้อมที่ท้าที่ท้าทายสำหรับผู้ที่ต้องการหาคู่ทางออนไลน์นะคะ ก็ เขานะคะมีการศึกษาเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์สถิติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงในการหาคู่ทางออนไลน์ต่อประชากร หนึ่งแสน คนในแต่ละรัฐนะคะนักวิจัยก็มีการชั่งน้ำหนักผลลัพธ์นะคะเหล่านี้ตามความสำคัญสำคัญสัมพันธ์นะคะแล้วก็สรุปเพื่อจัดทำคะแนนความปลอดภัยโดยรวมสำหรับแต่ละรัฐนะคะ การศึกษานี้นะคะพิจารณาถึงอัตราการหลอกลวงทางความรักเป็นอันดับแรกนะคะโดยบุคคลต่างๆจะถูกหลอกลวงโดยนะคะบุคคลที่พวกเขาพบทางออนไลน์ซึ่งมักนำไปสู่การสูญเสียทางการเงินนะคะนอกจากนี้ยังมีวิเคราะห์นะคะถึงการแพร่หลายของการโจรกรรมเอ่อโจรกรรมข้อมูลประจำตัวแล้วก็รูปแบบอื่นๆของการฉ้อโกงนะคะซึ่งเป็นความเสี่ยงสำคัญใน โลกของการหาคู่ออนไลน์นะคะทุกคน นอกจากนี้นะคะยังวัดการมีอยู่ ของผู้กระทำความผิดทางเพศที่ลงทะเบียนไว้นะคะ อุบัติการของโรคติดต่อทาง ทางเพศสัมพันธ์นะคะแล้วก็อัตราการก่ออาชญากรรมรุนแรงที่นำมาพิจารณาในการจัดอันดับของแต่ละรัฐอีกด้วยนะคะปัจจัยเหล่านี้นะคะได้รับการถ่วงน้ำหนักเพื่อให้มีมุมมองที่สมดุลเกี่ยวกับ อันตรายที่เกิดจากการหาคู่ทางออนไลน์ในแต่ละรัฐนะคะจากนั้นนะคะจึงมีการจัดลำดับต่างๆของรัฐนะคะจาก หนึ่งถึงห้าสิบ โดยคะแนนที่สูงกว่าก็บ่งชี้ถึงสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย กว่าสำหรับ การหาคู่ออนไลน์นะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่วันนำมาฝากทุกคนนะคะที่รับชมคลิปทางช่องวันนะยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันด้วยนะคะวันนี้วันมาเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะไปแล้วค่ะพร้อมกับดอกไม้สวยๆ <laughs> ขอบคุณจริงๆค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ